สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ พี่แจ้วนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทนครนายกอีซูซุเซลส์นะคะ ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ แต่อย่าลืมใส่แมสล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ
ครับผมสำหรับคุณลูกค้านะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับที่จะใช้รถเดินทางนะครับไปจังหวัดต่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับขอเชิญคุณลูกค้าเนี่ยครับเข้าสู่บริการเนาะคุณนก
ใช่นะคะส่วนบริการของเรานะคะก็จะมีรายการนะคะเช็คฟรี สี่สิบ รายการนะคะ
โอ้ครับผม
นะคะสองก็จะเป็นในส่วนของที่ลูกค้ามีการนัดหมายล่วงหน้านะคะก็จะมีส่วนลด
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม
และที่ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะมีในส่วนของชุดตรวจโควิดฟรีด้วย
โอ้โหแน่นอนนะฮะแล้วเป็นไงครับถ้านัดหมายล่วงหน้าเป็นไงครับ
นะคะ นัดหมายล่วงหน้านะคะในเบอร์ศูนย์บริการของเรานะคะก็จะมีเบอร์ที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม หก เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะหรือจะเป็นในส่วนของอีกเบอร์หนึ่ง
โอ้โหเยี่ยมมากครับผม
ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ สี่ แปดแปด
อ่ะ
เจ็ด นะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ ขับขี่ปลอดภัยช่วงวันหยุดยาวนะคะ ขับรถอย่างมีสติ คาดเข็มขัดนิรภัย เคารพกฎจราจร และที่สำคัญค่ะ ง่วงไม่ขับค่ะ เมาไม่ขับนะคะ แล้วก็งดการใช้โทรศัพท์ระหว่างเดินทางค่ะ ขับขี่ปลอดภัยกันนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
มีน้ำใจในการเดินทางเย้
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินลูกค้าสามารถโทรหาที่ปรึกษาการขายได้ทันที หรือว่าโทรสายด่วนบริษัทวิริยะประกันภัย หนึ่งห้าห้าเจ็ด ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายทีมดีนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ ปีใหม่ไทยนะคะ ขออวยพรให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านลูกค้าทุกท่านจงประสบแต่ความสุขนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยขอให้เดินทาง
สวัสดีปีใหม่ไทย